สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับช่อง KYOTO series วันนี้ KYOTO ก็จะมาสปอยซีรีส์จีนเรื่อง The Name in My Heart ในตอนที่ 1-24 ตอนเดียวจบให้ทุกคนฟังกันนะคะถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังการสปอยกันได้เลยนะคะซูอยู่นางเอกของเรื่อง เธอเป็นนักศึกษาปริญญาตรี เธอได้เข้าร่วมชมรมหนึ่งหลังจากอกหักจากรุ่นพี่ที่เธอแอบชอบมานาน และเหตุการณ์นั้นทำให้เธอได้เจอกับพระเอก หลังจากพวกเขาทำกิจกรรมกันเสร็จ พระเอกก็พานางเอกไปดื่ม พวกเขากลับห้องด้วยกันจนในที่สุดนางเอกก็เผลอไปมี one night stand กับพระเอกโดยที่ไม่รู้ตัวด้วยความเมาทำให้พวกเขาตกเป็นของกันและกัน 5 ปีต่อมาพวกเขากลับมาเจอกันอีกครั้ง ในฐานะพระเอกเป็นประธานบริษัท แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป เราไปรับฟังการสปอยกันได้เลยนะคะ ในวันที่ 7 ของการบอกเลิก เธอกับรุ่นพี่ม.ปลายที่เคยแอบชอบกันอยู่ได้เจอกันอีกครั้ง เธอสูญเสียความรักครั้งใหญ่เพราะถูกขังไว้ในห้องล็อกเกอร์ มันช่างเป็นประสบการณ์ที่น่าแปลกไม่ซ้ำใครจริงๆ เธอมองหน้าเขาไม่วางตา นี่คือสิ่งที่เธอกำลังเจออยู่ตอนนี้ พวกเขามองหน้ากันอยู่อย่างนั้น ชื่อของเขายังคงฝังอยู่ในหัวใจของเธอ ทำไมวันนี้เธอถึงได้เจอเขาอีกครั้ง เขาบอกกับเธอให้รอเขาอีกหน่อย นายหายใจแรงมากจนเขาต้องทักว่าเธอหายใจแรงจัง พระเอกค่อยๆสัมผัสริมฝีปากของนางเอกอย่างอ่อนโยน และค่อยๆโน้มตัวลงมาเข้าไปจูบเธอ แต่แล้วเสียงของเพื่อนก็ดังขึ้น ว่าสิ่งที่พวกเขาพนันกันนั้นเป็นจริงแล้ว แต่สิ่งที่นางเอกรู้สึกนั้นก็เป็นความจริงทั้งหมด เมื่อพระเอกเดินผ่านไปนางเอกก็มองเขาด้วยความเขินอาย เพื่อนบอกนางเอกว่าผู้ชายหล่อแบบนี้ เธอต้องจัดการเขาให้ได้นะ แต่นางเอกได้ยินมาว่าเขาไม่โสดแล้ว เพื่อนนางเอกต้องไปหาพ่อที่โรงพยาบาลกระทันหันเลยไปส่งนางเอกไม่ได้ นางเอกจึงจะหาโรงแรมใกล้ๆ แต่โทรศัพท์ก็ไม่มีสัญญาณ แล้วบังเอิญพระเอกขับรถผ่านมาพอดี พวกเขาหยุดมองกันอยู่นาน พระเอกยื่นหมวกกันน็อกให้แล้วชวนนางเอกไปนั่งรถเล่นกัน เสร็จแล้วเขาจะพาเธอกลับบ้าน นางเอกก็ซ้อนท้ายเขาปกติ และกอดเอวเขาราวกับเป็นสก๊อยสาว เธอรู้สึกว่าตอนที่อยู่กับพระเอกทำให้เธอลืมเรื่องราวที่เพิ่งอกหักมา พระเอกพานางเอกมานั่งเล่น พวกเขานั่งคุยกัน พระเอกถามนางเอกว่าทำไมเธอถึงได้เข้าชมรมนี้ เธอเล่าว่าเธอพยายามหาวิธีที่เร็วที่สุดในการลืมความสัมพันธ์ ไม่ใช่แค่การเริ่มต้นใหม่ แล้วพระเอกก็ถามนางเอกว่าเธอคิดจะเป็นแฟนกับเขาไหม นางเอกอึ้งไปชั่วขณะเมื่อได้ยินแบบนั้น เธอยิ้มอย่าล้อฉันเล่นสิ พระเอกถามต่อ เธอชอบแฟนเก่ามากไหม แล้วขอดูรูป เล่นเอานางเอกแย่งเบียร์จากเขามากระดกทันที พวกเขาก็ชอบพอกันปกติ ต่อมาเขาบอกให้เรากลับมาเป็นเพื่อนกันดีกว่า พระเอกเลยแนะนำให้นางเอกทำในสิ่งที่ชอบ เธอเลยตีหัวเขา พระเอกบ่นทำไมเมาแล้วตีหัวคนอื่นล่ะ นางเอกแกล้งเพราะในตู้ล็อกเกอร์เขาคิดจะจูบเธอ นางเอกเบื่อที่พระเอกเอาแต่บอกให้เธอทำสิ่งที่ดี พระเอกอ่อยงั้นอยากทำอะไรที่แย่กว่านี้ไหมล่ะ จากนั้นก็เข้าไปหานางเอกไกลๆแล้วจะจูบเธอ แต่นางเอกกลับหยุดเขาไว้และเตือนพระเอกอย่าเอาเปรียบเธออีก นางเอกจับหน้าพระเอกไว้ ตอนนี้เธอต่างหากที่ต้องการเอาเปรียบเขา แล้วนางเอกก็เข้าไปจูบพระเอกอย่างดูดดื่ม พอเขาจูบกันท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบสงัด นางเอกปล่อยให้ทุกอย่างหลุดลอยไปตามอารมณ์ของเธอ พวกเขาจูบกันอยู่อย่างนั้น ในที่สุดพระเอกก็พานางเอกมาที่ห้องและสารภาพว่าเขาชอบเธอ นางเอกจะอ้วกพระเอกก็ปิดปากเธอไว้ ตอนนี้ปากไม่ได้มีไว้ให้อ้วกนะนายเอกก็รู้งานเธอเขย่งเท้าแล้วเข้าไปกอดคอพระเอกจากนั้นก็จูบเขาอย่างดูดดื่มพระเอกพาเธอมาที่โซฟาแล้วพวกเขาก็จูบกันอยู่อย่างนั้นจนในที่สุดก็มีค่ำคืนที่เร่าร้อนด้วยกันตื่นเช้ามานายเอกก็ร้องกรี๊ดที่เธอไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเมื่อคืนเธอเผลอ one night stand กับเขาไปแล้วพระเอกเข้ามาหานางเอกไกลๆแล้วถามว่าเธอโวยวายอะไรแต่เช้านางเอกเขินจนทำหน้าไม่ถูกทำไมฉันถึงมาอยู่ที่นี่ได้พระเอกบอกไม่ต้องห่วงเมื่อคืนผมพาคุณมาค้างเขานอนในห้องนั่งเล่นเท่านั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นแหมตอแหลชัดๆเมื่อคืนเธอกอดเขาแล้วบอกว่าแอบชอบเขามานานแล้วนายเอกเขินเลยปิดปากเขาไว้จากนั้นก็อ้อนว่าเธอหิวเธอไปซื้ออาหารให้เธอหน่อยนายสำรวจตัวเองแต่ก็ไม่เจอเสื้อผ้าพระเอกเลยเอามาโยนให้เธอจากนั้นก็ออกไปซื้ออาหารให้กลับมาก็ไม่เจอนางเอกแล้วเธอเขียนจดหมายบอกไว้ว่าเธอจะกลับไปเรียนให้เขาลืมเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนแต่นางเอกก็ดันทำสร้อยตกไว้ระหว่างที่นางเอกกลับเธอก็เป็นกังวลพระเอกคงจะมองว่าเธอใจง่ายเกินไปแน่ๆแล้วพระเอกก็โทรหานางเอกบอกว่าเธอลืมของบางอย่างไว้ที่เขาเธอบอกว่าเธอไม่ต้องการมันแล้วพระเอกบอกว่ามันเป็นสร้อยที่มีชื่อของเธอและแฟนเก่าอยู่คุณแน่ใจนะคืนนี้เราเจอกันตอน 2 ทุ่มที่สวนที่นั่งดื่มกันเมื่อคืนเมื่อถึงเวลานายเอกก็มาหาพระเอกอย่างว่าง่ายและขอของคืนพระเอกกวนเขาลืมเอามานายเอกหน้าบึ้งที่โดนพระเอกแกล้งพระเอกเลยอ่อยเธอมาหาฉันเพราะอยากได้ของหรืออยากเจอฉันกันแน่นายเอกก็บอกว่าไม่ใช่แน่นอนเธอโยนสร้อยข้อมือนั้นทิ้งไปได้เลยแล้วในที่สุดก็มีคนมาตะโกนเรียกชื่อเลี่ยงเจ๋อทำไมถึงกล้ามาเป็นชู้กับแฟนของเขาพระเอกบอกว่าเขาเข้าใจผิดไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับนางเอกปล่อยเธอไปก่อนพวกเขาจะเข้ามาทำร้ายนางเอกพระเอกเลยช่วยนางเอกไว้และพานางเอกวิ่งหนีออกมาระหว่างที่ซ่อนตัวอยู่นั้นนางเอกก็ถามพระเอกว่าเขาเป็นชู้ของแฟนคนนั้นจริงๆหรอพระเอกเตือนให้เงียบก่อนแต่นางเอกก็ไม่ยอมเงียบพระเอกเลยจับเธอมาจูบให้นางเอกหยุดพูดนางเอกถามว่าเขากำลังทำอะไรพระเอกแซวกำลังจูบคนที่ผมชอบทำเอานางเอกวิ่งหนีไปด้วยความเขินวันต่อมาก็มีผู้หญิงคนหนึ่งมาขอโทษพระเอกที่แฟนเก่าเธอมาก่อกวนเขาพระเอกแนะนำให้เธออธิบายให้ชัดเจนจังหวะนั้นเองนางเอกก็เข้ามาเห็นพอดีเลยคิดว่าที่พระเอกบอกชอบเธอจริงๆแล้วมันคงเป็นแค่เรื่องล้อเล่นนางเอกมาทวงสร้อยข้อมือพระเอกเลยจับมือเธอไว้นางเอกถามว่าเขาทำอะไรพระเอกบอกว่าจะพาเธอไปเอาสร้อยข้อมือเมื่อนางเอกเข้ามาพระเอกก็ขังนางเอกไว้ในอ้อมแขนวันนี้เธอมายั่วเขาเขาอยากปล่อยเธอไปจากนั้นก็ขอตัวไปเอาสร้อยข้อมือมาให้แต่พอมาดูในถังขยะแม่บ้านก็เก็บไปแล้วพระเอกเลยมาตามหาหน้าบ้านแต่ก็ไม่เจอเขามุดถังขยะอยู่นานนางเอกก็ถามว่าเขาทำอะไรน่ะพระเอกเลยยกแขนขึ้นมาเพื่อขอความช่วยเหลือนางเอกถึงกับหัวเราะลั่นพระเอกตัวเหม็นขยะเลยต้องมาล้างตัวนางเอกแซวที่เธอเห็นเมื่อกี้ถ้าเธอไม่ได้เงินอาจพูดเรื่องนี้ออกไปได้นะพระเอกหันมามองหน้านางเอกแล้วดึงเธอมากอดไว้มือของนางเอกก็ปาเข้ากับนมพระเอกอย่างจังพระเอกถามคุณพอใจกับเงินมากไหม นายเอกมองหุ่นล่ำๆของเขาไม่วางตาและมือก็จับที่หน้าอกของเขาอยู่พระเอกดึงตัวนางเอกเข้ามาจูบอย่างดูดื่มแต่หลานก็เข้ามาชวนเขาเล่นเกมพอดีทำเอาพวกเขาอารมณ์ค้างนางเอกเดินกลับบ้านผู้หญิงคนนั้นก็มาดักรอถามว่านางเอกเป็นอะไรกับพระเอกทำไมเธอต้องไปบ้านเขาด้วยพระเอกเดินเข้ามากอดนางเอกไว้และบอกว่านางเอกเป็นแฟนของเขาต่อไปอย่ามายุ่งกับนางเอกอีกเขาไม่อยากให้แฟนไม่มีความสุขเมื่อเธอเดินออกไปนางเอกก็บอกพระเอกให้เขาเลิกแสดงได้แล้วพระเอกพูดเขาไม่ได้แสดงและสวมสร้อยข้อมือที่มีชื่อของเขาและนางเอกไว้ให้เธอเพื่อแสดงให้เห็นว่าเราสองคนเป็นแฟนกันแล้วนางเอกบ่นที่เขามาล้อเล่นกับเธอแบบนี้อย่ามายั่วยุฉันเพราะคุณคิดว่ามันสนุกพระเอกจับมือนางเอกและบอกเธออีกครั้งผมชอบคุณแบบรักแรกพบนางเอกก็ไม่เข้าใจแต่เธอไม่ได้ทำอะไรพิเศษเลยนะช่วงเวลาที่เรารู้จักกันพระเอกก็บอกว่าเธอมีและนึกถึงตอนที่นางเอกช่วยหมาที่เขากำลังจะชนนั้นทำให้เขาตกหลุมรักเธอตอนนี้เธอคือคนพิเศษสำหรับเขาพอเขาตกลงเป็นแฟนกันพระเอกจึงพานางเอกกลับมาบ้านนางเอกนั่งมอเตอร์ไซค์ก็กอดเขายังมีความสุขเธอชวนพระเอกไปดูหนังเขาก็ตอบตกลงแต่แล้วพระเอกก็ได้รับข้อความว่าแม่ของเขาป่วยหนักแม่อยากให้พระเอกไปต่างประเทศด้วยอ่านเสร็จพระเอกก็ถึงกับเศร้าพระเอกเครียดมากเลยมาดื่มเหล้ากับหลานแต่นักเลงกลุ่มเดิมก็ตามมาหาเรื่องพระเอกและชกต่อยกันเมื่อนางเอกรู้เรื่องก็รีบมาทำแผลให้พระเอกด้วยความเป็นห่วงนางเอกเป่าแผลที่ข้างหูให้พระเอกอ้อนว่ามีแผลตรงท้องด้วยเขาเจ็บตรงนี้นางเอกทำไปก็บ่นไปที่พระเอกไปทะเลาะกับเด็กแผลลึกมากน่าจะเป็นแผลเป็นนะเขาถามนางเอกว่าอยากชื่นชมซิกแพคแน่นๆของเขาไหมนางเอกก็ถึงกับคิดในใจพระเอกนี้ยั่วเก่งจริงๆเลยพระเอกเลยจับนางเอกนอนลงเมื่อกี้ถ้าด่าเขาหรอวันต่อมาพระเอกมาซื้อเค้กร้านที่นางเอกชอบให้เธอและบังเอิญเห็นนางเอกกับแฟนเก่าเขาพอดีพระเอกเลยส่งข้อความถามว่าเธอจะกลับบ้านเมื่อไหร่นางเอกตอบกลับไปว่าเธอมีธุระไว้จะติดต่อกลับไปทำให้พระเอกแอบเข้าใจผิดแต่ความจริงแล้วแฟนเก่าแค่นัดศาสตราจารย์มาเจอนางเอกเพราะเธออยากสอบมหาลัยที่อาจารย์สอนอยู่นายกลับมาที่บ้านเธอเข้ามาบอกพระเอกว่าเธอได้เรียนจบแล้วนายซื้อกุ้งมาพระเอกก็บอกว่าเขาแพ้กุ้งนายสงสัยท่าทางพระเอกดูแปลกไปเขาเป็นอะไรหรือเปล่าพระเอกปฏิเสธแล้วก็เข้าไปดูนางเอกแต่เธอกลับบอกพระเอกว่าเธอนัดเพื่อนไว้ว่าจะไปซื้อของพระเอกบอกเขาไม่อนุญาตจากนั้นก็จูบนางเอกอย่างเร่าร้อนและพานางเอกไป featuring พระเอกพานางเอกมาเที่ยวสวนสนุกเธอขอให้เขาเปิดของขวัญที่สัญญาว่าจะให้เธอพระเอกเลยให้นางเอกหันหลังไปและหลับตาเขาหยิบตั๋วเครื่องบินออกและใส่กระดาษบางอย่างเข้าไปแทนนางเอกจะเปิดดูแต่พระเอกบอกให้เธอนั่งม้าหมุนก่อนสีหน้าของพระเอกก็ดูเศร้าไม่น้อยนางเอกนั่งม้าหมุนยังมีความสุขพระเอกก็เฝ้ามองนางเอกอยู่อย่างนั้นแล้วพระเอกก็ค่อยๆเดินจากไป นางเอกเมื่อไม่เห็นเขาก็เรียกหาแต่เธอก็ไม่เจอเธอเลยหยิบกล่องของขวัญมาเปิดพระเอกก็เขียนบอกว่าเขาจะไปจากเธอทิ้งให้นางเอกมีคำถามในใจมากมายว่าเรื่องของเรามันจบลงแค่นี้จริงๆหรอแต่ตอนนี้เธอรักเขามากที่สุดทำไมทุกอย่างถึงจบลงไม่ทันตั้งตัวแบบนี้ต่อมานางเอกก็ตัดสินใจไม่เรียนต่อตามที่พ่อแม่เธอต้องการเธอเลือกที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองชอบนี่คงเป็นสิ่งเดียวที่พระเอกทิ้งไว้ให้กับเธอแถมเธอยังเมินมาเช่าบ้านที่เขาเคยอยู่ด้วยนี่ก็คงเป็นการบอกลา5 ปีต่อมานางเอกได้เข้าทำงานที่บริษัทแห่งหนึ่งเพื่อนที่ทำงานรู้สึกเหนื่อยกันมากเลยชวนกันไปดื่มและไปเที่ยวผับแต่นางเอกก็ไม่ไป เพื่อนพากันคะยั้นคะยอจนในที่สุดนางเอกก็ยอมมาด้วยเธอดื่มเหล้าแก้เครียดกับเพื่อนและเล่นเกมกันนางเอกแพ้ทุกเกมเธอเลยต้องดื่มจนเมาระหว่างที่นางเอกไปเข้าห้องน้ำก็มีผู้ชายคนหนึ่งเล็งนางเอกอยู่เขาก็เดินตามนางเอกมาและแกล้งเดินชนนางเอกจากนั้นก็พยายามลวนลามจังหวะนั้นเองพระเอกก็เข้ามาช่วยนางเอกไว้เธอเห็นหน้าเขาก็รู้สึกเมาค้างพระเอกขอโทษที่เขามาช้าไปหน่อยฉันเป็นแฟนของเขาไม่ต้องรบกวนคุณมาดูแลหรอกนางเอกเรียกชื่อพระเอกแล้วก็หลับไปพระเอกอยู่บนตัวของนางเอกเธอถามเขาทำไมถึงไม่เล่นไพ่ตามกิจวัตรล่ะพระเอกไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรนางเอกกระซิบบอกว่ามันเป็นแบบนี้แล้วเข้าไปจูบที่ริมฝีปากของพระเอกพวกเขาจูบกันอย่างหอมหวานด้วยความคิดถึงที่มีให้กันมาเนิ่นนานเช้ามานายเอกก็สงสัยว่าพระเอกกลับมาแล้วหรอหรือเธอฝันไปกันแน่เช้าวันต่อมาพระเอกก็มาที่บริษัทที่นางเอกทำงานอยู่และเขาก็เป็นประธานใหญ่ของที่นี่เพื่อนที่ทำงานของนางเอกเห็นก็ตึ้งในความหล่อนางเอกรีบวิ่งมาทำงานเพื่อนก็ถามว่าเมื่อคืนนางเอกไปไหนมาไหนบอกว่าจะไม่เมาไม่กลับก่อนนางเอกไม่รู้จะตอบยังไงเพื่อนจึงสมน้ำหน้านางเอกที่วันนี้เธอพลาดเห็นประธานหน้าหล่อเพราะเธอมาสายนางเอกโดนเรียกให้ไปรายงานตัวเธอคิดในใจทำไมเธอช่างโชคร้ายจริงๆแต่พอเปิดประตูเข้าไปนางเอกก็เจอกับพระเอกเธอแทบไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองเธอย้อนคิดเหตุการณ์เมื่อคืนดังนั้นที่เธอจูบกับพระเอกอย่างดูดดื่มมันคือความจริงพระเอกถามนางเอกเธอจะยืนที่หน้าประตูนั้นอีกนานแค่ไหนนางเอกขอโทษเขาและรีบมาหาพระเอกอย่างเจอคุณกลับมาแล้วหรอพระเอกยิ้มเขาไม่รู้ว่านางเอกกำลังพูดถึงอะไรอยู่เขาชื่อไปเจอนางเอกไม่เชื่อไม่งั้นเมื่อคืนคุณคงไม่ได้ทำแบบนั้นหรอกพระเอกกวนเมื่อคืนที่เธอพยายามให้เขายอมนอนบนเตียงใช่ไหมพระเอกเข้าไปกระซิบน่าเสียดายที่เธอทำไม่สำเร็จจากนี้ไปที่บริษัทเรารักษาระยะห่างจะดีกว่าแล้วเดินออกไปนางเอกไม่เข้าใจทำไมคนสองคนถึงหน้าตาเหมือนกันได้มากขนาดนี้แต่ความเย็นชาของเขาช่างต่างจากพระเอกที่เธอเคยรู้จักโดยสิ้นเชิงระหว่างที่เธอคิดเพลินๆเท้าเธอก็สะดุดร่องไม้ทำให้นางเอกเจ็บข้อเท้าแล้วพระเอกก็เดินมาพอดีเขาขับรถผ่านมาเห็นว่าคนต้องการความช่วยเหลือนางเอกก็บอกว่าเธอไม่ต้องการพระเอกเลยจะกลับนางเอกรีบดึงตัวเขาไว้และเห็นรอยแผลเป็นที่หน้าท้องของพระเอกทำให้เธอจำได้เธอต้องรู้ให้ได้ว่าเขาเป็นใครกันแน่จากนั้นนางเอกก็ขี่หลังพระเอกทันทีและอ้อนเขาว่าเธอเดินไม่ไหวแล้วพระเอกเลยบอกให้นางเอกไปลดน้ำหนักระหว่างทางที่แบกนางเอกจริงๆแล้วพระเอกมีความสุขมากเมื่อมาถึงบ้านพระเอกก็ยืนมองนางเอกเล่าว่าคุณว่ามันบังเอิญไหมแฟนเก่าฉันเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้พระเอกพูดฉันไม่สนใจชีวิตส่วนตัวของคุณไปก่อนนะนางเอกจับมือพระเอกไว้อย่าเพิ่งไปคุณตั้งใจมาส่งฉันเดี๋ยวฉันทำอาหารเลี้ยงคุณพระเอกก็บอกว่าไม่เป็นไรจริงๆนางเอกก็ดึงตัวเขาไว้จนไปโดนเนคไทไม่ได้มันคือการขอบคุณทำให้ร่างของพระเอกตกลงมาพอเขามองหน้ากันอย่างไม่วางตาพระเอกถามนี่คือจุดประสงค์ที่แท้จริงของคุณใช่ไหมนางเอกบอกว่าคุณอย่าเข้าใจผิดเธอแค่อยากเลี้ยงข้าวเขาจริงๆเธอให้พระเอกนั่งรอเดี๋ยวเธอจะไปทำอาหารให้ทานแต่นางเอกก็ทำมาเฉพาะเมนูกุ้งพระเอกเลยถามว่าไม่มีอาหารอื่นเลยหรอนางเอกกวนคุณไม่ชอบหรอพระเอกไม่อยากให้นางเอกจับได้จึงฝืนกินกุ้งเข้าไป นายเอกเห็นแบบนั้นก็หมั่นไส้ป้อนเขาไม่หยุดจนพระเอกเครียดหนักแต่ก็ต้องกินต่อไปแล้วพระเอกก็รีบขอตัวกลับนายเอกคิดทำไมเขาถึงไม่มีอาการแพ้กุ้งเลยล่ะหรือว่าจะไม่ใช่เขาจริงๆตัดภาพมาที่พระเอกยืนอ้วกอยู่หน้าบ้านนายเห็นเขาพอดีก็รู้ได้ทันทีว่าเป็นเขาแต่ทำไมเขาถึงไม่ยอมรับกันนะนายเอกเข้ามาเห็นพระเอกหยิบเศษกระดาษที่อยู่บนใบหน้าให้พนักงานคนอื่นเธอก็ไม่พอใจมากเดินมาบอกพระเอกอย่าจีบเพื่อนร่วมงานในบริษัทพระเอกถามอยากให้เขาจีบเธอหรอนายเอกบอกเขาไม่ใช่คนแบบนั้นแน่นอนพระเอกย้อนเธอรู้ได้ยังไงแค่จูบคืนนั้นก็รู้จักฉันแล้วงั้นหรอแล้วพระเอกก็เข้าไปอ่อยนายเอกจึงเดินหนีไปเธอเจอกับเพื่อนร่วมงานที่นั่งร้องไห้อยู่เธอระบายให้นางเอกฟังว่าผู้ชายไม่ดีสักอย่างตอนนี้เธอโดนหลอกจนหมดตัวแล้วนายเอกถามว่าผู้ชายคนนั้นเป็นใครเธอจะบอกว่าชื่อไปนายเอกฟังยังไม่ทันจบก็โมโหไปแล้วไปจัดการพระเอกที่เขาเป็นคนแบบนี้นายเอกเข้ามาต่อว่าเขาไม่มีสิทธิ์ทำลายความรู้สึกของคนอื่นพระเอกไม่เข้าใจนายเอกพูดเรื่องอะไรอยู่แต่ถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องงานก็เชิญออกไปนายเอกแนะนำให้พระเอกคืนเงินให้เซี่ยวซินและขอโทษเธอซะไม่งั้นเธอจะไม่ปล่อยเขาไว้แน่พระเอกเลยให้ผู้ช่วยสืบเรื่องบางอย่างวันต่อมาเซี่ยวซินเลยขอบคุณนางเอกนายเอกถามพระเอกคือคนที่ช่วยเหลือเธอสืบหาความจริงคนที่อยู่เบื้องหลังการหลอกลวงครั้งนี้หรอเพื่อนก็บอกว่าใช่แถมพระเอกยังช่วยผู้เสียหายทุกคนไว้ด้วยนายเอกหน้าแตกวันนั้นเธอทำอะไรลงไปเลยเอากาแฟมาขอโทษพระเอกที่เข้าใจเขาผิดไปพระเอกถามคุณคิดยังไงกับเรื่องเมื่อวานแค่ขอโทษก็พองั้นหรอนายเอกเลยบอกให้เขาทุบตีเธอได้พระเอกจึงเข้าไปหยิกแก้มเธอทำเอานายเอกใจสั่นไม่น้อยต่อมานายเอกก็มาเลือกดอกไม้อยู่เธอก็ได้เจอกับรุ่นพี่ที่เป็นแฟนเก่าเขาบอกนางเอกว่าเขากำลังจะแต่งงานและชวนนางเอกไปร่วมงานด้วยจากนั้นก็ถามพระเอกไม่ได้ตามจีบนางเอกหรอเราเคยเจอกันเมื่อ5 ปีก่อนเขาเล่าว่าเขาไปบอกพระเอกว่านางเอกไม่ใช่คนประเภทเดียวกับเขาพระเอกบอกว่าเขาวางแผนจะพานางเอกไปอยู่อเมริกาด้วยกันแฟนเก่าต่อว่าพระเอกมาตัดสินชีวิตของนางเอกได้ยังไงกันพ่อแม่เธอหวังให้เธอเป็นนักศึกษาปริญญาโทเขาขอโทษนางเอกที่พูดไปแบบนั้นนางเอกมานั่งทำงานเธอก็เฝ้ามองพระเอกไม่วางตาทำไมตอนนั้นเขาถึงทิ้งเธอไปง่ายๆนายเอกกลับมาคิดต่อที่สวนสาธารณะแต่ไฟก็ดับดับติดๆจนเธอเริ่มกลัวแล้วพระเอกก็เดินเข้ามาถามว่านางเอกมาทำอะไรที่นี่กลางดึกมันอันตรายมากรู้ไหมนางเอกถามรู้ได้ยังไงว่าฉันอยู่ที่นี่ตามฉันมาใช่ไหมพระเอกแก้ตัวนางเอกคิดมากเกินไปแล้วเขาแค่แวะมาเฉยๆนางเอกย้อนคุณจะอธิบายยังไงบ้านคุณมันอยู่คนละฝั่งบ้านฉันนะคุณมาที่นี่เพื่อปกป้องฉันหรือเปล่าพระเอกจะพูดนายเอานิ้วมาแตะที่ริมฝีปากของเขาพระเอกหยุดมองเธอไปชั่วขณะนายเอกเข้าไปจูบเขาแล้วขอบคุณพวกเขามองหน้ากันสักพักพระเอกกวนวิธีขอบคุณของคุณพิเศษมากเลยนะทำแบบนี้กับทุกคนหรือเปล่าแล้วพระเอกก็พานางเอกมาส่งที่บ้านพวกเขาบอกลากันและยิ้มให้กันอย่างมีความสุขพระเอกเห็นใครบางคนตามเขามาในขณะที่นางเอกจะไปทำงานพระเอกก็แวะมารับเธอเขาต้องไปทำงานที่ต่างประเทศอยากให้นางเอกไปกับเขาด้วยนางเอกขึ้นรถมาก็บอกพระเอกถ้าเราถึงแล้วมีโอกาสไปเที่ยวสถานที่ดังๆกันบ้างได้ไหม พระเอกกวนคิดมากเกินไปแล้ว เราใช้เวลาส่วนใหญ่ที่โรงแรมเพื่อทำงาน และห้ามคลาดสายตาเขาตลอดเวลา 24 ชั่วโมง ไปเข้าห้องน้ำก็ต้องรายงานตัวก่อน นายเอกคิดในใจเห็นชัดๆว่าอยากอยู่กับเธอตามลำพัง นายเอกมาถึงห้องพักก็วิ่งไปนอนบนเตียง พระเอกเข้ามาจับเท้านางเอกไว้และขึ้นไปบนร่างของเธอ จากนั้นก็มองด้วยความหื่นกระหายก่อนที่จะบอกให้นางเอกไปนอนที่โซฟาทำเอานางเอกช็อต feel สุดๆ แล้วพระเอกก็อุ้มเธอไปนอนลงบนโซฟาทำเอานางเอกเซ็งที่เขาไม่อ่อนโยนเลย แต่เช้ามานางเอกก็นอนอยู่บนเตียงและหันไปกอดพระเอก เขาบอกว่าเมื่อคืนเธอนอนละเมอเที่ยวมาไล่เตะเขาไล่เท่าไหร่ก็ไม่ไป นางเอกถามคุณแน่ใจหรอว่าไม่อยากให้ฉันนอนด้วย นางเอกคิดดูท่าทางเธอต้องลุยกับพระเอกอีกครั้งแล้ว เธอมาดูแลการถ่ายแบบนายเอกเข้าไปจัดท่าให้นายแบบทำเอาพระเอกคุมอาการหึงไม่อยู่ เขาเรียกนายเอกมาถาม คุณชอบยุ่งกับนางแบบผู้ชายมากงั้นหรอ นายเอกพูดเธอก็แค่ทำงานอยู่ นายแบบชวนนายเอกไปเล่นน้ำพระเอกก็ตะโกนบอกว่าเขาไปด้วย นายเอกกลับมาแต่งตัวอ่อยพระเอกแล้วก็เดินเข้ามาหาเขาสายข้างหลังฉันผูกไม่ได้ คุณช่วยฉันหน่อยได้ไหม พระเอกจับแขนนางเอกไว้แล้วเข้าไปมองหน้าเธอ หัวใจของพวกเขาแทบเต้นไม่เป็นจังหวะ พระเอกกำลังจะเข้าไปจูบนางเอก แต่ก็ดันมีโทรศัพท์เข้าทำเอานางเอกเซ็งไม่น้อย นางเอกจึงเดินออกมาข้างนอก แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาทำร้ายนางเอก เธอวิ่งหนีมาจนเจอกับพระเอก เขาปลอบใจไม่ต้องกลัวนะ ฉันอยู่นี่แล้ว คนร้ายเข้ามาทำร้ายพระเอก แต่พระเอกก็จัดการเขาไว้ได้ เลยให้นางเอกโทรแจ้งตำรวจ นางเอกทำแผลให้พระเอก เขาก็มองเธอไม่วางตา นางเอกขอโทษที่ทำให้พระเอกต้องเจ็บตัวเพราะเธอ พระเอกส่ายหน้า นางเอกถามว่าเขาเจ็บตรงไหนอีกไหม พระเอกชี้ไปที่ท้อง แผลนี้อยู่กับเขามา5 ปีแล้ว เขาคิดถึงเธอ นางเอกดีใจในที่สุดพระเอกก็ยอมรับ คุณรู้ไหมว่าการจากไปโดยไม่ลามันเจ็บแค่ไหน พระเอกขอโทษนางเอก เธอถามว่าทำไมตอนนั้นถึงคิดว่าจะไม่เลือกเขา พระเอกอธิบาย ตอนนั้นแม่เขาป่วย เขาต้องไปดูแลแม่ เขาคิดจะพานางเอกไปด้วย แต่นางเอกตัดสินใจไปเรียนต่อ เขาไม่อยากให้นางเอกเสียสละเพื่อเขา นางเอกไม่เข้าใจทำไมต้องแกล้งไม่รู้จักเธอด้วย แล้วผู้หญิงที่โทรหาเขาคือใครกัน เป็นคนที่คุณชอบใช่ไหม พระเอกอธิบายว่าเป็นแค่เพื่อนกัน คนที่ชอบอยู่ตรงหน้าฉันแล้ว นางเอกก็ยังไม่เชื่อเขา พระเอกจึงบอกว่าความจริงแล้วเขาเปลี่ยนชื่อนามสกุลเพราะแม่เป็นห่วงความปลอดภัยของเขา เขาเป็นพยานในคดีสำคัญ ผู้ชายคนนั้นตามมาเพื่อแก้แค้นเขา คืนนั้นที่บาร์หลังจากพานางเอกกลับบ้าน เพื่อนก็โทรบอกว่าคนร้ายออกมาจากคุกแล้ว เขาเลยพยายามรักษาระยะห่างเพราะกลัวนางเอกจะมีอันตราย พระเอกจับมือนางเอกมาวางไว้ที่หัวใจของเขา และให้นางเอกทดสอบว่าเขาพูดจริงไหม นางเอกเลยเข้าไปกอดพระเอก เขาพานางเอกกลับมาที่บ้านก็กะว่าจะจัดหนักกับเธอคืนนี้ แต่แล้วแฟนเก่าเขาก็เดินมาเอาครีมที่ทำการตลาดด้วยกัน นางเอกถามพระเอกว่าเธอเป็นใคร พระเอกตอบว่าเป็นแฟนเก่า นางเอกก็งอนที่เธอยังมีกุญแจบ้านพระเอกอยู่ นางเอกเลยออกไปและบอกกับพระเอกว่าเธอต้องการทบทวนความสัมพันธ์ของเราใหม่